ห้า อันดับ สมาร์ทโฟนราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาท อัปเดตเดือนเมษายน สมาร์ทโฟนราคาไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทในปัจจุบัน ถือว่ามีความพรีเมียมมากกว่าเมื่อก่อนมาก เพื่อให้ซื้อได้ตรงรุ่นและตามความต้องการ วันนี้เรามีให้มาแนะนำถึง ห้า รุ่นด้วยกัน จะมีรุ่นใดกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลย อันดับที่ ห้า vivo เอส วัน Pro หน้าจอแสดงผล Super AMOLED ขนาด หกจุดสามแปด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus ระบบความปลอดภัยแบบสแกนลายนิ้วมือใต้กระจกหน้าจอและการจดจำใบหน้า กล้องหลัง สี่ ตัว เลนส์หลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เลนส์ Depth Sensor ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และอีก สอง ล้านพิกเซล เป็นเลนส์มาโคร รูรับแสงขนาด เอฟ หนึ่งจุดแปด สามารถซูมดิจิตอลได้สูงสุด สิบ เท่า และลูกเล่นอื่นๆอีกมากมาย กล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ ระบบปฏิบัติการ Android เก้าจุดศูนย์ ครอบทับด้วย FunTouch โอ เอส เวอร์ชัน เก้าจุดสอง หน่วยประมวลผล Qualcomm Snapdragon หกหกห้า Octa-Core ความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ พร้อมระบบการชาร์จไว สิบแปด วัตต์ หน่วยความจำ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เพิ่ม Micro เอส ดี Card ได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก โดยมีราคาเปิดตัวคือ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ตอนนี้ราคาปรับลดลงเหลืออยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โดยมี สอง สีให้เลือกคือ สีดำและสีฟ้า อันดับที่ สี่ Oppo เอ เก้าสิบเอ็ด หน้าจอแสดงผล AMOLED แบบหยดน้ำ ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี หน้าจอแข็งแรงเป็นพิเศษเพราะครอบทับด้วย Corning Gorilla Glass ห้า ระบบความปลอดภัย ระบบตรวจสอบลายนิ้วมือใต้หน้าจอและการจดจำใบหน้า กล้องหลัง สี่ ตัว Quad Camera ประกอบด้วยเลนส์หลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล เลนส์มาโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และอีก สอง ล้านพิกเซล เลนส์ Depth Sensor รูรับแสงขนาด เอฟ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า กล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ ระบบปฏิบัติการ Android เก้าจุดศูนย์ ครอบทับด้วย ColorOS เวอร์ชัน หกจุดหนึ่งจุดสอง หน่วยประมวลผล MediaTek Helio พี เจ็ดสิบ Octa-Core ความเร็ว สองจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เป็น Mali จี เจ็ดสิบสอง เอ็ม พี สาม หน่วยความจำ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แบบ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง รองรับ Micro เอส ดี Card สูงสุด สองร้อยห้าสิบหก กิก แบตเตอรี่ สี่พันยี่สิบห้า มิลลิแอมป์ และรองรับการชาร์จไว ยี่สิบ วัตต์ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โดยมี สอง สีให้เลือกคือ สีดำและสีฟ้า อันดับที่ สาม Samsung Galaxy เอ็ม สามสิบเอ็ด หน้าจอแสดงผล Super AMOLED ทรงหยดน้ำรูปตัว U ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus หน้าจอครอบด้วย Corning Gorilla Glass สาม เพิ่มความแข็งแรงและป้องกันรอยขีดข่วน ระบบความปลอดภัยตรวจสอบลายนิ้วมือและการจดจำใบหน้า กล้องหลัง สี่ ตัวประกอบด้วยเลนส์หลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เลนส์มาโครความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล และเลนส์ Depth Sensor ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซล รูรับแสงขนาด เอฟ หนึ่งจุดแปด ซูมดิจิตอลได้สูงสุด แปด เท่า กล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ บันทึกวิดีโอได้ที่ความละเอียด เอช ดี สามสิบ frame rate และ โฟร์ เค สามสิบ frame rate และยังมาพร้อมกับระบบเสียง Dolby Atmos อีกด้วย ระบบปฏิบัติการ Android สิบจุดศูนย์ ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชันสอง หน่วยประมวลผล Exynos เก้าหกหนึ่งหนึ่ง Octa-Core ความเร็ว สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ หน่วยความจำ แรม หก รอม หกสิบสี่ และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รองรับ micro เอส ดี สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิก แบตเตอรี่จุใจ หกพัน มิลลิแอมป์และรองรับการชาร์จไว สิบห้า วัตต์ โดยราคาของรุ่น แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อยู่ที่ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่เนื่องจากรุ่นนี้ขายเฉพาะทางช็อปออนไลน์ของ Samsung ราคาลดเลยที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งถือว่าคุ้มแบบมากๆ อันดับที่ สอง Redmi Note เก้า เอส หน้าจอแสดงผล ไอ พี เอส แอล ซี ดี แบบเจาะรูซ่อนกล้องหน้าขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus หน้าจอครอบทับด้วย Corning Gorilla Glass ห้า เพิ่มความแข็งแรงและป้องกันรอยขีดข่วน กล้องหลัง สี่ ตัวแบบ เอ ไอ Quad Camera ประกอบด้วย เลนส์หลักความละเอียด สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เลนส์มาโครใช้ถ่ายระยะใกล้ ห้า ล้านพิกเซล และอีก สอง ล้านพิกเซล เลนส์ Depth Sensor รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด โดยสามารถซูมดิจิตอลได้ที่ได้ที่ สิบ เท่า กล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่แปด รองรับการถ่ายวิดีโอได้ที่ความละเอียด เอช ดี สามสิบ frame rate หรือสูงสุดที่ โฟร์ เค สามสิบ frame rate หน่วยประมวลผล Qualcomm Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี พี ยู Adreno หกหนึ่งแปด Android สิบ เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันสิบเอ็ด แบตเตอรี่จุใจ ห้าพัน มิลลิแอมป์และรองรับการชาร์จไว สิบแปด วัตต์ หน่วยความจำ แรม สี่ และ หก กิก หน่วยความจำภายใน หกสิบสี่ และ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก รองรับ micro เอส ดี สูงสุด ห้าร้อยสิบสอง กิก โดยมีราคาในการวางจำหน่าย สอง ราคาคือ รุ่น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ ราคา หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท รุ่น แรม หก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และอันดับที่ หนึ่ง Realme หก หน้าจอแสดงผล ไอ พี เอส แอล ซี ดี แบบเจาะรูซ่อนกล้องหน้า อัตราการสัมผัสหน้าจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus พร้อมครอบทับด้วยกระจกแข็ง Corning Gorilla Glass สาม ระบบความปลอดภัยตรวจสอบลายนิ้วมือและจดจำใบหน้า กล้องหลัง สี่ ตัว Quad Camera เลนส์หลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล เลนส์ Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล เลนส์มาโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซล และอีก สอง ล้านพิกเซล เป็นเลนส์ Depth Sensor รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด กล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ บันทึกวิดีโอได้ที่ความละเอียด เอช ดี สามสิบ frame rate และ โฟร์ เค สามสิบ frame rate ระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ หนึ่ง หน่วยประมวลผล MediaTek Helio จี เก้าสิบ ที Octa Core ความเร็ว สองจุดศูนย์ห้า กิกะเฮิรตซ์ ซึ่ง ซี พี ยู ตัวนี้เป็น ซี พี ยู ของมือถือเกมมิ่งในราคาย่อมเยาเลยก็ว่าได้ หน่วยความจำ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แบตเตอรี่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ รองรับการชาร์จไวสูงสุด สามสิบ วัตต์ โดยราคาของรุ่น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่บางร้านก็ขายในราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งถือว่าคุ้มมากๆ รู้สึกอย่างไรกับคลิปวิดีโอในวันนี้บ้าง ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับเรา อยากแนะนำให้กับเพื่อนก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วย พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ
Realme six sixty-four megapixels Pro Camera.